วันนี้นะครับก็มาเจอเดวิดเบคแฮมนะครับนักบอลในดวงใจนะครับนี่อยู่กับน้องเบสก่อนเบคแฮมมานะครับก็ไม่รู้นั่งทำอะไรครับนั่งคุยเล่นกับน้องเบสประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนั่งแซวคนนู้นคนนี้ไปนะครับในงานดูนะครับนี่นะครับแอบถ่ายเบคแฮมนะครับจากมือถือน้องเบสนะครับตัวจริงต้องบอกว่าหล่อมากบนเวทีเนี่ยมีแบมมีเบคแฮมแล้วก็น้องไบร์ทวชิรวิทย์นะครับอยู่ข้างบนเวทีนะครับเบคแฮมพูดมาหนึ่งประโยคนะครับผมนี่ร้องไห้เลยไม่ได้ซึ้งนะครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับนี่บนเวทีนะครับก็มีคณะโจหลุยนะครับมาโชว์ให้กับพี่เบคดูนะครับระหว่างโจหลุยโชว์นะครับพี่เบคก็โอ้โหตั้งใจมากดูเบสเบสเบสคำสิงห์นะครับแอบย่องไปขอลายเซ็นนะครับเป็นคนเดียวเลยนะครับที่กล้าขอลายเซ็นนะครับสุดยอดจริงนะครับภูมิใจในตัวน้องสาวนี่นะครับได้ลายเซ็นมาแล้วนะครับเตรียมเอาให้โบ๊ทนะครับ แล้วก็ดูครับผมก็เซลฟี่บนเวทีนะครับมีน้องมาร์ทกับน้องเหมยด้วยครับน้องเหมยครับโอ้ยพูดมั่วไปหมดแล้วตื่นเต้นนะครับดูแอบถ่ายเบคแฮมไกลๆนะครับแล้วก็เซลฟี่ด้วยกันโอ้ยดีใจมากน้ำตาไหลเลย love you เบคแฮม